สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้คุณก็อยู่ผมนะครับเด็กติดเกม STUDIO นะครับวันนี้เราก็อยู่เกม Stick War Legacy นะครับคนอื่นเขาทำอะไรครับเขารีวิว skin สายฟ้าใช่ป่ะครับแต่ผมจะมาทำ skin ธรรมดาไม่ใช่ skin ธรรมดาดิไม่มี skin vs skin โครงกระดูกนะครับไม่ใช่อะไรนะครับผมไม่มี skin มาดูกันเลยนะครับว่าผมจะทำ challenge นี้ผ่านเปล่าครับไม่มี skin vs skin โครงกระดูกครับ ผมเล่นเป็นในโหมดยากนะครับไม่ใช่ยากมากนะครับเพราะว่าถ้ายากมากนี่ผมน่าจะไม่ผ่านนะครับ ผมก็จะมีตัวช่วยเป็นเพิ่มแร่แล้วก็ หมอรักษานะครับตัวอะไรไม่รู้ครับจำชื่อไม่ได้แล้วก็สเปียร์ตันตัวสีทองนะครับ นักรบตัวสีทองนะครับ แล้วก็ขุดเร็วครับผมจะใช้แค่นี้แหละครับไม่ใช่อะไรครับไม่มีเพชรครับ ดี ใช้ไปเลยครับใช้ขุดเร็วไปก่อน จะได้เงินเยอะๆครับ พอได้เงินเยอะๆแล้วก็จะ มีกองทัพเยอะ <laughs> ผมจะเก็บชื่อตัวพ่อมดเลยนะครับ จะได้แบบเอาลูกสมุนนะครับมาช่วยป้องกันบ้านนะครับ นี่เอาพ่อมดมาเลยนะครับ
Gold is great.
เอา หมอแห่งการ เอาแม่มดแห่งการรักษานะครับแล้วก็สเปียร์ตันตัวสีทองมาเลยนะครับ พูดยากนะครับสเปียร์ตันอะไรเนี่ยผมขอเรียกว่านักรบแล้วกันครับพูดง่ายดี เอานักรบออกมาเลยครับ เอาออกมาเยอะๆเลยนะครับ เอานักธนู ชิวๆ slow life ไปครับ เอานักรบออกมาอีกครับ นี่ผมอ่านไม่ค่อยได้พูดนะครับเพราะว่าคิดคำพูดไม่ค่อยออกนะครับ <laughs> ก็แบบ ดูภาพแล้วกันครับผมน่าจะไม่ค่อยพูดครับ ผมเคยลองในโหมดยากมากแล้วครับแต่ผมว่ามันยากเกินไปครับก็เลยมาเล่นในโหมดยากครับมันเล่นไม่ผ่านนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าตานี้ผมจะชนะหรือไม่ชนะนะครับ ชนะหรือแพ้ผมก็จะเอาลงนะครับ ใครอยากเห็นเกมอะไรหรืออยากให้ผมรีวิวเกมอะไรก็สามารถบอกได้เลยครับคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้เลยครับเดี๋ยวผมจะทำให้เลยครับ ไหนบอกว่าจะไม่พูดมากอ่ะ <laughs> อีกกองทัพผมตอนนี้ก็น่าจะสู้ได้แล้วละมั้งครับแต่ผมจะยังไม่ไปตีแล้วกันครับเพราะถ้าไปตีนี่ผมว่าผมน่าจะ ได้ไปนอนคุยกับร่างมะม่วงอะครับ ไม่ใช่มะม่วงก็ล่วงได้ อุ้ยกองทัพฝั่งนู้นก็ ก็ถือว่าตึงมือแล้วแล้วกันนะครับ แต่กองทัพผมน่าจะเหนือกว่านี่ครับเอาคนยักษ์มาเลยครับ <laughs> จะได้เอาเกมแบบกินขาดไปเลยครับบุกครั้งเดียวแบบชนะเลยนะครับ เพราะว่าผมก็น่าจะประมาทไม่ได้นะครับเพราะว่ามันคือสกินโครงกระดูกที่บุกมาแล้ว บุกมาแล้วหรือ โจมตีเลย นี่โจมตีเลย อีผมคิดว่าฝั่งผมน่าจะชนะนะครับเพราะว่าฝั่งผม คนยักษ์ก็ออกมาแล้วนะครับ มาเลยมา ไม่ ตีไปเลยคนยักษ์ไปเลย นี่ตีไปเลย ออกแล้วครับมีกองกำลัง10คนหรือจะสู้คนยักษ์คนเดียวนะครับ เพราะคนยักษ์มันโกงครับ ก็ไม่ถือว่าโกงขนาดนั้นหรอกครับ นี่ครับ จะถอยทัพกลับหรือเปล่า นี่ตีไป ฝั่งผมไม่ตายง่ายหรอกเพราะว่าฝั่งผมมีคนฮิวอยู่นะครับ คนฮิวก็อยู่ด้านหลังนะครับอย่าขึ้นมาหน้าก็แล้วกันเพราะถ้าขึ้นมาหน้ามันจะตายครับ <laughs> เดี๋ยวกลับก่อนครับกลับก่อน เพราะผมคิดว่าผมน่าจะยังสู้ไม่ได้นะครับถ้ากองกำลังเสริมของเขามา ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ากองกำลังเสริมของเขาจะเอาตัวอะไรมาเพราะผมไม่เคยไปตีบ้านเขาสักครั้งนะครับ เอาคนยักษ์อีกตัวก็แล้วกันนะครับ แต่เอาพ่อมดก่อนดีกว่าค่อยไปเอาคนยักษ์นะครับ เพราะพ่อมดจะซัมมอนบริวารนะครับหรือว่า ลูกกระจอกนั่นเองครับมาช่วยเราตีนะครับแล้วสามารถซัมมอนมาได้ไม่หยุดเลยนะครับ ฝั่งนู้นก็ทำทีมใหม่เลยนะครับมาตีบ้านผมแต่ผมไม่ตุยครับก็เลยต้องกลับไปทำทีมใหม่ กองทัพผมก็ใกล้จะเต็ม50ตัวแล้วครับตอนนี้ก็43ครับ แต่ละตัวนี่จะเท่ากับกำลังคนต่างกันนะครับคนยักษ์นี้ก็เท่าไหร่ผมจำไม่ได้นะครับ ประมาณ4หรือเปล่าครับ จำไม่ได้ครับเอาคนยักษ์มาแล้วกัน จะได้ช่วยตีครับ จะช่วยตีแล้วก็รีบชนะเลยครับ ผมจะเล่นเป็นตัวสีทองแล้วกันเอาไปบุกแล้วกันครับเป็นแบบแม่ทัพอย่างนี้อ่ะ ตามเข้ามานะลูกน้อง ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าจะ เสกคนยักษ์ได้อีกหรือเปล่าผมจะลองเก็บเงินให้เท่ากับคนยักษ์แล้วลองเสกดูแล้วกันนะครับถ้าเสกไม่ได้ผมจะเสกตัวอื่นแทนแล้วกันนะครับ ให้กองทัพผมมันเต็มอะครับ เหลืออีกแค่สองเหลือนี่ไงครับเต็มแล้วครับ อ๋อเสกคนยักษ์ไม่ได้เสกพ่อมดก็ไม่ได้ เสกสเปียร์ตันได้ครับแล้วก็เสกนักธนูครับ ได้ achievement ด้วยครับ รอดีเปล่านะ
Attack.
บุกเลยดีกว่าขี้เกียจรอนักธนู มาเลยเฮ้ยรีบมาดิรีบมาดิเฮ้ยนักธนูนักธนูวิ่งขึ้นมาหน้าทำไมนักธนูไปอยู่หลังดิเดี๋ยวก็ตาย ยี่ถอยกลับเข้าไปแล้วครับฝั่งนู้นบอกแล้วครับ เขากลัวผมครับ ตีไปเลยครับ รอดูกำลังเสริมของฝั่งศัตรูนะครับจะเป็นยังไง นี่ตี สวย มีคำเตือนศัตรูเรียกกำลังเสริมมาแล้วเฮ้ยเรียกเจ้าตัวนี้มาด้วยนะครับตัวอะไรไม่รู้ครับจำชื่อไม่ได้ครับ ผมขอเรียกว่าเจ้ายมทูตแล้วกันนะครับเพราะมันมีเคียวครับ รีบตี ตีลูกปั้นดิเฮ้ยตีลูกปั้นดิตีลูกปั้นดิ จะไปควบคุมตัวไหนดีนะ เฮ้ยตีลูกปั้นดิตีลูกปั้นดิคนยักษ์เฮ้ยลูกปั้นลูกปั้นทำไมไม่ตีลูกปั้นเนี่ย เอาตัวไหนดีนะเอาตัวไหนดี นี่ทำไมลูกปั้นไม่แตกนะ ถ้าผมแพ้ศึกครั้งนี้นี่คือบ้านผมแตกเลยนะครับ ต้องวัดใจเล่นเป็นนักธนูแล้วกันครับคอยต่อเรื่อยๆครับนี่ต้องเล่นแบบสเต็ปโดนลูกปั้นด้วยครับ เข้าทีละหกก็เอาครับทีละหกครับ หก หก หกจนเลอะหมดแล้วเนี่ย นี่ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวตัดไว้เพื่อนตัดไว้ตัดไว้จะแตกแล้วเพื่อน ชนะแล้วครับพี่ชนะเพราะนักธนูเลยนะเนี่ย ใครที่ดูมาถึงตอนนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เด็กติดเกม STUDIO ด้วยครับผมเด็กติดเกม STUDIO ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ